ตากล้องผมเจอนะครับ อะไรไม่รู้เนี่ยมาอยู่ในใต้เนี่ยผมใต้เนี่ยผม โอ้ อะไรวะเนี่ย เจ็ดสิบบาทครับ เนี่ยหมูป่าเจ็ดสิบบาทโอ้โหเราไปดูเมนูเด็ดแล้วครับผมได้แล้วครับ เนี่ยเจอแล้วโอ้โห เนี่ยผมเจอหนึ่งลูก สองลูก โอ้สามลูกนะครับ สี่ลูกนะครับโอ้โห ดู โอ้ ดูครับโอ้โห นี่ หนึ่งลูกนะครับ สองลูกนะครับผมสามลูก สี่ลูกนะครับอันนี้คือเห็ดถอบนะครับผมเนี่ยที่นี่โอ้โห ห้าลูกนะครับอันนี้คือเห็ดถอบนะครับภาษากลางเรียกว่าเห็ดเผาะนะครับผม เนี่ยโอ้ลูกน้อย นี่ นี่ ปลา นี่ นี่ เราจะช้อนเราจะใช้ช้อนเขี่ยดูนะ เราจะใช้ช้อนเขี่ยดู เนี่ยเจอแล้วครับโอ้โห นี่ วิธีการหานะผม นี่ ปลาทุ นี่นะผม นี่ นี่ เจออีกแล้วครับนี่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  หนึ่งลูก สองลูกสามลูกนะครับ ปลาทุ นี่นี่นี่ โอ้ นี่ครับนี่ นี่ครับนี่นี่ นี่ โอ้เนี่ยเจอแล้วผม เนี่ยสองลูก เราบีบดูแล้วถือว่านึกว่ายังหนุ่มอยู่นะถือว่ายังหนุ่มอยู่
นี่นะครับ เหยียบไปเลยเมื่อกี้
นี่โอ้โห อันนี้ ตากล้องผมเจอนะ ผม มองมองข้ามไปครับผมดูครับโอ้โห ดู เห็ดถอบมาอยู่อย่างนี้เลยเหรอโอ้โหเนี่ยนี่ โอ้ เรานี่เห็ดถอบนี่คือของใครของมันนะครับไม่ใช่ว่าใครมาหาก่อนแล้วจะได้นะครับ เห็ดถอบนะครับ เราจะไปดูข้างข้างนะผม โอ้ ดูดูดูนาทีที่เดียวได้ครับสองสี่หกเจ็ดเจ็ดลูกครับผมแปดลูกครับโอ้ เจอแล้วนี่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  เออเชื้อมันยังน้อยอยู่ครับ สัปดาห์ที่แล้วเราเก็บไว้ประมาณนี้ครับ ตอนนี้มาเดี๋ยวเราต้องไปดูกันครับว่าแก่หรือไม่แก่นะครับผมเดี๋ยวต้องไปดูครับ ดูนะอันนี้อันนี้ อันนี้ก็เป็นเห็ดถอบนะครับผมดู แต่แมนกินไปแล้วดูดูดู โอ้ นี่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  โอ้ นี่ครับนี่นี่นี่ โอ้เนี่ยผมนี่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  อันนี้ขนาดเราไม่ได้เขียนนะครับผม อันนี้เราไม่ได้เขียนนะครับ ที่มาโผล่มาเพราะว่าฝนตกนะครับผมฝนตกแล้วก็ ฝนมันตกแรงครับผม มันก็เลยโผล่นะครับเดี๋ยวจะเขียนดูรอบๆครับ เราจะเขียนดูรอบๆนะครับ โอเคครับที่นี่ไม่เจอครับ ก็ หาไปอีกนิดนึงนะครับผม วันนี้ถือว่าพอกินละแต่ เมื่อแต่ในเมื่อเราเจอไปเรื่อยๆเราก็หาไปอีกสักพักนะครับ อะไรไม่รู้เนี่ยมาอยู่ในใต้เนี่ยผมใต้เนี่ยผม โอ้ อะไรวะเนี่ย เจ็ดสิบบาทครับ เนี่ยหมูป่าเจ็ดสิบบาทโอ้โหเราไปดูเมนูเด็ดแล้วได้แล้วครับ ครับตอนนี้เราก็เลือกสถานที่ที่นี่นะครับผม แล้วเรามาดูว่าเรา เตรียมของอะไรมาบ้างนะครับวันนี้ ครับผม นี่คือหมูป่านี่เราล่าได้นะครับผมตะกี้ ครับเราจะโชว์นะครับผม นี่ ข้าวนึ่งครับ ดูครับสิ่งที่เราเตรียมมานะครับผม อันนี้มีดครับผม อันนี้ครับทิชชู่ครับผมที่ใส่น้ำมันหมูเก่านะครับ
เชื้อเพลิงครับเชื้อเพลิง
เชื้อเพลิงครับผม ไว้จุดไฟนะครับผม อันนี้คือ กระเทียมน้ำพริก ผงชูรสเกลือทุกอย่างเรียบร้อยอยู่ในนี้นะครับผมน้ำมันก็มีด้วยครับ นี่ช้อนที่ตะกี้หาเห็ดถอบครับ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนะครับผมเราก็เลยต้องเตรียมมาครับ โอ้ หม้อครับผมหม้อครับเอาไว้ทำกับข้าววันนี้เมนูเด็ดนะครับผม ครับอันนี้ก็ถ้วยแล้วก็ช้อนนะครับ นี่น้ำครับจะเตรียมกันก่อไฟนะครับผม แต่ตอนนี้เราจะไปหา ก้อนหินก่อนนะเพื่อที่เราจะตั้งหม้อนะครับผม ก้อนหินก้อนเดียวนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็เอาหม้อมา เราทดสอบนะครับผม หาองศานะครับ เราจุดไฟง่ายมากครับคืออันนี้คือความรู้เลยครับสำหรับ คนที่เดินป่านะครับจะจุดไฟง่ายมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะจุดให้ดูนะครับผม ดูครับดู มันจะติดง่ายมากเลยนะครับอันนี้คือสำหรับ ความรู้ใหม่นะครับสำหรับคนที่ชอบเดินป่าหรือว่ากินหมูกระทะนะครับ จุดไฟง่ายมากเลยครับแบบนี้ โอเคนะครับเราก็ ไปดูตอนที่เราเริ่มทำกับข้าวดีกว่าครับโอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับ เนี่ยครับตอนนี้เราก็ใส่เนี่ยครับ ตามกระเทียมกับพริกใส่เข้าไปนะครับคั่วให้มาหอมก่อนนะครับ กันล้มนะครับผม โอ้ตอนนี้เริ่มหอมแล้วครับ เราก็เติมเนื้อหมูนะครับผม จะคั่วให้มาหอมก่อนนะครับ ดูดูดูครับน้ำเดือดครับผม ดูครับดูดู โอ้โห น่าน่ารับประทานไหมครับดูครับ อ่าทุกนี่ครับผม เดี๋ยวเราจะลองชิมนะครับผม เห็ดหอมนะว่าแก่หรือว่าไม่แก่นะครับผม โอ้ เนี่ยหนุ่มครับ หนุ่ม อร่อยครับ เนื้อใหญ่ๆไปเลยครับผม เนี่ยแหละครับผม การที่เรา มาหาวัตถุดิบเองแล้วก็มากินในป่ากันนะผม ดูครับเดี๋ยวจะเยอะ โอ้ หมูป่าตัวนี้หนุ่มครับผม หมูป่าตัวนี้ อืมเยอะ ซดซดน้ำซุปน้ำซุปเข้าไปนะผม อืม อร่อยมากผมเดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่เราทำกับข้าวทุกอย่างเรียบร้อยตอนกินข้าวนะครับผมโอเคครับ ครับดูครับดูหน้าตาครับผม นี่คือ มะละกอที่เก็บได้ตะกี้แล้วเรามาตามนะครับผม ดูนะครับ ตอนนี้เราจะเก็บเออช้อน นี่ครับช้อนในนี้ก็ ที่เราหาเห็ดถอบมาแต่กี้เนี่ยแหละครับเดี๋ยวเราค่อยแกะนะครับผม ช้อนในนี้ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะครับผม เพราะว่าหรือว่ามีขี้ดินจะติดอยู่ครับ เราก็ล้าง เนี่ยมีสองช้อนนะครับ ดูครับ เป็นอันว่ากินได้ครับผม เราก็จะกินข้าวแล้วนะครับผม กับข้าวเหนียวนะครับข้าวนึ่งครับผม ภาษา เหนือเรียกว่าข้าวนึ่งครับภาษาไทยเรียกว่าข้าวหุงครับผม เราชิมส้มตำก่อนนะครับผม อืม อร่อยครับ ลอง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 ชิม เห็ดหอมนะครับผม อืม เราชิมเนื้อหมูป่านะผมตัวนี้ อืม นุ่มมากเลยครับผม ไม่ว่าเราจะกินกับอะไรก็อร่อยนะครับเวลาที่เราอยู่ในป่านะผม อร่อยครับ โอเคนะครับ ตากล้องผมก็สบตาผมหลายรอบแล้วครับหลายทีแล้วครับ มันเริ่มหิวครับผม วันนี้ทั้งวันเรายังไม่ได้กินข้าวครับผม กว่าจะหาวัตถุดิบได้ ผมก็เออเอ็นดูเหมือนกันครับ เดี๋ยวขยับหมูนี่นี่เดี๋ยวเราก็ กินเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วเราจะเก็บกลับบ้านนะครับผมตอนนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ สงสารตากล้องผมครับให้มากินด้วยครับผม ครับ <laughs>